หมัดซ้ายขวา ซ้ายขวา เอาแลกแล้ว เอาซ้ายขวา ซ้ายขวา เอา เอา ไผสิถืก เอา เอา แตกแล้วนฤนาถน่ะ โอ้ แตกแล้ว เอา นั่นน่ะ เมาแล้ว เมาแล้ว เออ อัปเปอร์คัตซ้าย ซ้าย อัปเปอร์คัตซ้าย ห้วย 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 เออ เอา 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 เข่าสุด มณีแดงเข่าสุด เอา เอา ศอกซ้าย ศอกขวา หมัดขวา มณีแดงเอาคืนฟื้นแล้ว มณีแดงใส่คืน โอ้ย ศอกกลับลูกนี่ ปึ๊ด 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 เตะก้านคอ เออ เอา เอา นฤนาถเอาคืน เอา เอา สับศอกซ้าย สับศอกขวา เลือดออกแล้ว สับศอกซ้าย ศอกขวาแล้ว เอา บ่ธรรมดาเด้ เอา ใจเย็นๆ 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 หมดยกก่อน เอา มาดูภาพช้าจังหวะนี้ โอ้ ถืกเต็มๆ อัปเปอร์คัต หนึ่ง สอง สาม โอ้ บ่ลงเนาะ นฤนาถนี่ โอ้โห โอ้ โอ้ มณีแดงจังหวะนี้ก็เกือบไม่ลงคือกัน โอ้ เข่าทรุดนะ เข่าทรุดลงพื้นนี่แหละ มาดูภาพช้าจังหวะนี้ โอ้ย นิรันดร์ม้วนแผ่นดินจังหวะนี้ ฟึบ เต็มๆ เลย เต็มๆ เลย นะ พี่เลี้ยงพักยก โอ้ แตกคักนฤนาถ 14 15 เข็มอยู่บ่เลยนี่ เอาเลย เอา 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 ยกที่สี่แล้ว หมัดเด้อ ออกหมัดเด้อ ออกหมัดเด้อ เออ โยกออก โยกออก โยกแล้วก็ต่อยขวาเลย เอ้ พี่เลี้ยงนฤนาถบอก <laughs> ส่วนพี่เลี้ยงมณีแดงก็บอกว่ายันไว้ ยันไว้ เขาเป็นต่อแล้ว เออ ยันไว้หลายๆ ยันไว้ ยันไว้ เออ อย่าประมาท อย่าประมาท ประมาทบ่ได้เด้นฤนาถนี่ ประมาทบ่ได้เด้ เอาจากเป็นรอง เป็นรองนี่ เอากลับคืนมาน็อกนี่หลายเทื่อเด้ นี่ มณีแดงเตะขวา มณีแดงเตะขวาอีก นั่นน่ะ สาดซ้าย คือจั่งสิเบิดแฮงเด้นฤนาถเนี่ย มณีแดงสับศอกซ้าย นี่เตะซ้าย มณีแดงสับคืน เอา มณีแดงเตะขวา นฤนาถเตะซ้าย เออ ก้านคอนี่ เออ มณีแดงสาดแข้งขวายันเข้าไป ยันเข้าไป นฤนาถค้ำไว้ หาจังหวะตีเด้นฤนาถ เออ สาดแข้งซ้ายเข้าไป มณีแดงเตะกลับคืนมา นฤนาถสาดแข้งซ้ายเข้าไป บัดนี้นี่ มณีแดงยับได้ลูกหมัดหน้าเด้ มณีแดงนะ นั่นแหละ หมัดหน้าตีดีฮะ เป็นตาหน่ายนะ เอา เอา จ้องจ้อง เอา อย่าหลวมเด้ มณีแดง นฤนาถนี่รอจังหวะสองเด้นี่ เอา สาดซ้าย สาดขวา มณีแดงยัน ถีบไว้ ถีบไว้ ยังสิเบิดอะ มณีนฤนาถ ก็ยังเราสิเบิดแล้ว เอา อัปเปอร์คัตซ้ายขวา เอา เมาบ่น่ะ เอา เอา คือเป็นจั่งซี้ล่ะ โอ้ โอ้ย